ได้มีโอกาสพาลูกศิษย์ลูกหามาร่วมสร้างร่วมทำบารมีดูไว้เป็นคติเตือนใจนะลูกนะดูไว้เป็นคติสอนใจกลับไปบ้านขอให้หนูอยู่ศีลห้านะลูกศึกษาพระธรรมหมั่นทำบุญแสวงหาสู่ทางไปสวรรค์ครับนั่นคือความสุขหลวงพ่อได้จัดแสดงไว้เป็นข้อคติเตือนใจบอกว่าเราไม่อยากให้สรรพสัตว์ทั้งหลายลงสู่นรกอเวจีเลยครับดูไว้เป็นคติเตือนใจนะลูกนะโตขึ้นอยู่ในศีลห้าศึกษาพระธรรมหมั่นทำบุญแสวงหาสู่ทางไปสวรรค์ นั่นคือความสุขชีวิตมนุษย์เราคนละร้อยปีเท่าๆกันใครจะสร้างคุณงามความดีได้มากกว่ากันแต่วันนี้ยังไม่ได้ถามโรงเรียนเลยมาจากโรงเรียนไหนจากสวนผึ้งราชบุรีเราได้มีโอกาสพาลูกศิษย์ลูกหามาทำความดีกับหลวงพ่อแล้วก็อีกหนึ่งโรงเรียนจากจากเราสุโขทัยเอาได้มีโอกาสมาทำบุญไว้กลับไปแล้วนะฮะจากสุโขทัยแต่เราอันนี้จากราชบุรีเอาได้มีโอกาสทำความดีไว้ในบวรพุทธศาสนาเราเป็นจากเอาวันนี้ได้เพิ่มเติมเสริมบารมีเราให้ทั้งสองโรงเรียนนี้